อะไรวะเนี่ย คุณนาคุณสวยปะ ดันครับดันครับ ขนขึ้น เบี้ยขึ้น โคนไหล เม็ดตามครับผม ดันครับ ดันครับ ไปแล้ว พิ้ว น่าดันเลยเว้ย กินครับ เขาต้องเอาเม็ดกินอยู่แล้วนะครับ ถอยครับ กินครับ นั่นแน่ดันครับ <laughs> ไปครับมา นั่นแน่แทงก่อนแทงก่อนแทงเม็ดก่อน แทงครับแทงครับ เฮ้ยเอาว่ะ พี่แม่งเอาว่ะ เขากินไว้เฮ้ยลงทุนนี่หว่า อะไรวะกินโคนเหรอถอยถอยถอย กินคงกินโคน แทงแล้วม้าจะไปไหน ผิวนี่หว่า สักหนึ่งทีดิไปไหนวะ ให้กินไว้กินเลยรออะไรล่ะ กินเลย ทำไม อ้อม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  นะผิวนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ผิวเอาผิวอีกนิดหนึ่งครับกินโคน เอาผิวอีกนิดนึงครับกินเหลือ นั่นแน่กินเลยครับกินเลยครับกำไรครับมาเราผูกอยู่ครับ กินเลยครับผมใจดีครับผมมันใจดีอยู่แล้ว กินเดี๋ยวเราลุกกินคืนได้นะ <laughs> จะมาเล่นแผนเปรี้ยวผมบอก ไม่ได้หรอกนะ ลุกเข้าไปครับกินนะผม ทำอะไรกินเหรอ อ่ะโยกหนีครับ โอ้โห เอาอ่ะอยากกินกินมาเลยครับรวยเว้ยฉันมันรวยอยากกินกินมา อะไรมากินอะไรตรงนั้นไม่ให้กินผูกรวยกินไปเลย อะไรเนี่ยคุณการไก่ชนนะครับ จิ้มครับผม เฮ้ยเอาว่ะไม่ยอมดันเว้ย โดดขึ้นครับ ดันขึ้นไป ไม่ยอมดัน ไม่ยอมดัน ทำไมถึงไม่ยอมดันล่ะครับ อ่ะแยงครับแยง แยงเข้าไปม้าโดดครับ ม้าพิวครับ ชักลงมาครับชักลงมาโดดแย่แค่นั้นโดดแย่ไปงั้นแหละ กินเข้าไป ดันเลยครับผม ทำไร กินม้าอะไรได้ไหม โดดหนีครับ กินเข้าไป แทงก่อนครับ แทงม้าก่อน โอ้กินโคนเลยกินเข้าไปครับ เอาเลยแล้วกันอยากกินก็ต้องเอาม้ามาแลกนะครับ โดดครับ ตามที่คิดไว้เป๊ะเลยนะเนี่ย ไปครับผม อยากกินต้องเอาม้ามาแลกครับ โอ้โหกินเว้ย กินนะผม ซ้อนตูดหน่อยครับตกใจไหมครับ ซ้อนตูดขุน ทำไร ทำไรอ่ะ พี่ทำไรเหรอ กินนี่ครับรอเลยเหรอครับกินเลย นั่นแน่ทำอะไรวะ มาดงมาดันชึบชึบชึบ แทงครับแทงครับ แทงเข้าไปครับ ไงพี่เอาไงพี่ ตายแล้วตายแล้ว โดดลุกป่ะพี่ ไม่โดดลุกเว้ย มันดันตัวนั้น พริ้วพริ้ว นอ แรกเหรอครับ จังหวะมันได้ขอลุกไปก่อนนะครับ เฮ้ยแม่งกินเลยเว้ย กินลุกเข้าไป นั่นแน่ อ่ะกินเข้าไปครับ เขาน่าจะต้องเอา เลือกกินนะครับผมเดา หรือว่าโคนกินเลือกได้ครับพี่ครับ เอามากินนะครับ เดี๋ยวม้ากินแล้วโดดลุกอะไรได้ไหมเนี่ย โดดลุกอะไรไม่ได้อะ ชึบชึบชึบยังทำอะไรไม่ได้นะครับ โดดเปิดมาก็ยังทำอะไรเราไม่ได้อยู่ดี อ่ะเอาเลยครับพี่ จัดการเลยโดดเปิดลุกได้นะ ตั้งป้อมก่อนครับตั้งป้อม โดดตานั้นเว้ย เราก็หนีตานี้ดิครับ หนีฝั่งเดี๋ยวแม่งโดนลูกกินเหลือนะครับมาเขาต้องจับมานะ เดี๋ยวหอย นั่นแหละอันนี้ครับหนีต้องหนีให้ถูกตานะครับเดี๋ยวแม่งโดนลูกกินเหลือนะครับ ลงจับไม้อย่างเดียวแล้วมันน้ำพี่หม่ำ โดนม้าไปตุนนั่นเหรอ เจ้าว่าย ทำไร ให้กินไปเฮ้ยทำไมเขาให้เล่นกินวะกินก็กินนะ ให้กินมาเหรอครับ ที่เดินพลาดได้ป่ะเนี่ย จะเล่นอะไร ผมว่าเขาน่าจะเดินพลาดว่ะท่านผู้ชมสตันไปนานเลยเนี่ยแสดงว่ากำลังคิดอยู่ใช่ไหม มาต่อเรือเลยดีกว่ามาต่อแม่งเลยดีกว่าเกะกะว่ะ เร็วต่อมาไม่ต่อโคนหายบังคับนะครับ <laughs>